เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ที่สมาพันธ์ SME ไทย นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ได้เดินทางมาหารือร่วมกับนายแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง นายพิธาเปิดเผยว่า หลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วนั้น ตนจะเดินหน้าในการตั้งสภา SME เพื่อให้มีโอกาสเข้าประชุม มีสถานะเหมือนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสภาหอการค้าไทย ซึ่งจะได้มีแต้มต่อในการต่อรองเรื่องต่างๆ รวมทั้งจะเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาส และรับปากจะทำนโยบายหวยใบเสร็จหรือหวย SME ด้วยเช่นกัน ทางด้านนายแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยกล่าวว่า นายพิธาได้รับปากที่จะตั้งสภา SME และนโยบายหวยใบเสร็จ หลังจากที่สมาพันธ์ SME ได้เสนอนโยบายเพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาผู้ประกอบการรายย่อยผ่าน 5 มาตรการเร่งด่วน เช่น มาตรการปลูกเศรษฐกิจฐานราก มาตรการแก้ไขปัญหาต้นทุน SME มาตรการเข้าถึงแหล่งทุนต้นทุนต่ำ SME และฟื้นฟูหนี้ NPL สร้างแต้มต่อดอกเบี้ย มาตรการยกระดับขีดความสามารถ และมาตรการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคของ SME